โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาเดี๋ยวฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแห้งซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
บวยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
ไงยายเหมียววันนี้ขายได้กำไรกี่สิบบาทแล้วล่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ หนูเพิ่งเปิดร้าน
สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
เธอเป็นใคร
อ๋อหนูเป็นพนักงานที่ร้านค่ะ
ร้านเล็กแค่นี้กระแดะจ้างพนักงานเลยเหรอ แล้วเขาจ้างเธอเท่าไหร่ล่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะ ยังได้แค่หมื่นห้าอยู่อะค่ะ
อ่ะช่วยอุดหนุน
ยี่สิบบาทค่ะป้าพร
โอ๊ยตายแล้วไม่มีใบยี่สิบเงินเดือนลูกสาวป้าเพิ่งออกก็เลยโอนมาให้ใช้
อ๋อดีจังเลยค่ะ
พี่มะเหมี่ยวคะลูกค้าที่มาเปิดบิลซื้อของกับเราไปขายอะค่ะ เขาโอนมัดจำมายังคะห้าหมื่น
ยอดห้าหมื่นใช่ไหม เข้าแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเขาโอนมาให้อีกแสนนึงนะคะ
วันหนึ่งเธอขายได้แค่แสนเดียวเองเหรอยายเหมียว
ก็ประมาณนี้ค่ะป้าพร
ร้านออกใหญ่โตนึกว่าจะขายได้เยอะ ลูกฉันทำงานทั้งเดือนได้แค่สองหมื่นเอง
หนูขอซื้อแป้งตัวนี้นะ
ไม่ได้ เวลาจะซื้อของนะให้เลือกเอาอันข้างหลังสุด
ทำไมอ่ะพี่นิว
ก็พวกข้างหน้าน่ะเป็นของเก่าใกล้หมดอายุทั้งนั้น เราต้องเลือกอันใหม่ๆข้างหลัง ชมพู่ เห็นไหมเนี่ยว่าสีหมึกที่ติดราคาน่ะมันจาง มันต้องเก่าแล้วก็นานแล้วมากๆเลย
ใช่เหรอพี่นิว
ใช่สิ เนี่ย อันนี้หมึกสีเข้ม เอาเอาอันนี้
แต่หนูผิวบอบบางนะพี่นิว
เออน่าใช้ใช้ไปเถอะ อันนี้มันของเก่า
โอ้ย พี่นิวหนูหยิบแป้งมาผิดเบอร์
เอาก็ไปเปลี่ยนสิ ไปไปไป
เอ้าทำไมเบอร์หนึ่งมันเหลือสองอันล่ะ
เหลือสองตลับจริงด้วย ข้างหน้าเอาไม่ได้ มันเก่า ข้างหลังดันสีหมึกที่ติดราคาซีดอีก ก็แสดงว่ามันเก่าทั้งสอง
เอ้าแล้วเราจะเอาอันไหนล่ะพี่นิว
เอาไม่ได้สักอัน เดี๋ยวถ้าของมาใหม่ค่อยมาซื้อปะ
สองพี่น้องนี้เรื่องมาก
โลชั่นตัวเนี้ยร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่ใช่หรอคะ ซื้อประจำไม่ใช่ร้อยสี่เก้านะ
เดี๋ยวไปเช็คราคาให้สักครู่นะคะ
พนักงานติดราคาผิดแน่เลย ดีนะฉันเป็นคนชอบสังเกต
ลูกค้าคะตัวนี้มันราคาปรับขึ้นค่ะจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
อะไร ก็ซื้อร้อยยี่สิบเก้าประจำมันปรับขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งปรับขึ้นล็อตล่าสุดเลยค่ะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
โหดเกินปะ ปรับขึ้นตั้งยี่สิบบาทเลยนะ ขายเอากำไรไปสร้างตึกเหรอ ปรับขึ้นบาทสองบาทยังพอรับได้ แต่เนี่ยยี่สิบบาท
ทุนมาก็แพงแล้วค่ะเราก็ไม่ได้บวกกำไรเยอะเลยนะคะ
ไหนทุนมาเท่าไหร่ขอดูซิ ที่ว่าแพงน่ะแพงจริงหรือเปล่า หรือว่าอยากขึ้นราคาแล้วก็พูดขึ้นมาเอง
ของมันมาแพงจริงๆนะคะลูกค้าขออภัยด้วยค่ะงั้นลองดูตัวอื่นที่ถูกกว่านี้ไหมคะ
เอ๊ะ นี่เธอหาว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเหรอ
เปล่าเปล่านะคะแค่เห็นลูกค้ากังวลเรื่องราคาก็เลยจะแนะนำตัวอื่นดู
ฉันมีปัญญาซื้อแต่ที่ไม่ซื้อเพราะเสียความรู้สึกที่ราคามันเปลี่ยน ฉันจะไปหาร้านที่มันขายร้อยยี่สิบเก้า
เศรษฐกิจแบบเนี้ยของราคาเดิมแทบจะไม่มีแล้วค่ะคุณพี่
ทำยังไงดีวันนี้ยังไม่ได้ยอดเลย ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีด้วย ลูกค้ามาพอดีเลย คนนี้แหละจะช่วยชีวิตเรา เออสวัสดีค่ะลูกค้าถามได้นะคะ เออแป้งตัวนี้มันไม่ดีหรอกค่ะลูกค้ามันราคาถูกเอาแป้งแพงๆดีกว่าค่ะ
พี่ขอเลือกดูก่อนแล้วกันนะคะ
เออค่ะ เออลูกค้าคะ
อะไรคะ
คือปากลูกค้าซีดมากเลยค่ะ ที่บ้านคงไม่มีลิปทาใช่ไหมคะ สนใจลิปไปไว้ทาไหมคะคุณพี่
ที่บ้านพี่มีลิปค่ะ แต่วันนี้แค่ไม่อยากทา วันนี้ก็ไม่อยากเลือกอะไรแล้ว
พี่พี่คะเดี๋ยวอ่ะเราผิดอะไรอ่ะแล้ววันนี้จะได้ยอดไหมเนี่ย
โอ้ร้านนี้มีตัวทดลองทุกอันเลยป๊าดโถ ไม่ได้ไม่ได้ เนื้อบางไปไม่เหมาะกับเราอุ้ยลองอันนี้ดูสิอุ้ย นั่งก่อนปวดขาของลองเยอะแยะต้องลองมันทุกตัวเลยเนี่ย สีเข้มไป อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็หนาไปเอออันนี้เนื้อดีแต่ไม่มีกันแดดอู้
อ้าววันนี้ลูกค้าไม่รับอะไรเหรอคะ
ไม่หรอกลองดูแล้วไม่มีอะไรถูกใจเลยวันหลังแล้วกัน แม่ค้าเอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยดูสิหน้าฉันเป็นผื่นหมดเลย
ลูกค้าเป็นผื่นเพราะใช้ตัวทดลองของร้านเราเหรอคะ
ใช่เอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยมีมาตรฐานหรือเปล่า
แต่ปกติคนอื่นลองก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ คุณพี่แพ้หรือเปล่าคะ
ฉันไม่เคยแพ้เครื่องสำอาง
งั้นหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ตัวไหนคะที่คุณพี่ลอง
วันนั้นน่ะฉันลองทุกตัวเลย
ฮะ ทุกตัว
ก็ใช่นะสิถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมว่าตัวไหนดีไม่ดี
ตัวทดลองในร้านมีห้าสิบกว่าชิ้น คุณพี่ลองหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ่ายค่ารักษาหน้าฉันมาเลยงานนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
หมื่น
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หาเจอหรือยังร้านน่ะ
หนูก็เห็นใน TikTok มันเป็นร้านสีชมพูน่ะหัวหน้า
ชมพูไหนก็รีบหาหน่อยฉันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโชว์แล้ว
นี่ไงหัวหน้าเจอแล้วนี่ไง อันนี้ใช่ร้านอันนาใน TikTok ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่แล้วหัวหน้ามาเร็วๆ
แป้งอยู่ตรงไหน ลิปอยู่ตรงไหน เขียนคิ้วอยู่ตรงไหน
อ๋อค่ะค่ะทางนี้ค่ะ
ชมพู่ไปจัดของให้มันครบกับพี่เขา วันนี้ต้องขึ้นโชว์เร็วๆด้วยนะ
ค่ะค่ะหัวหน้า คิดเงินเลยค่ะ
โอ้โห ซื้อเยอะจังเลยค่ะ งานอะไรคะเนี่ย
เป็นแดนเซอร์หมอลำค่ะ แต่พอดีว่าอีนางลูกน้องมันลืมเครื่องสำอางขึ้นรถ ต้องมาเดินตามหาแล้วก็มาซื้อเนี่ย เหนื่อยมาก
อ๋อ วงหมอลำที่จะมาแสดงเย็นนี้งานออกพรรษาเหรอคะ
ค่ะ คิดเงินได้แล้วค่ะ พี่รีบค่ะ พี่ต้องกลับไปแต่งตัว
เจ๊สวัสดีค่ะ
อืม
ชมพู่เจ๊เป็นอะไร
ไม่รู้
เจ๊คะบิ๊กอายสีน้ำตาลเราเหลือน้อยแล้วนะคะ สั่งเพิ่มไหมคะ
เห็นหน้าก็มีแต่จะให้สั่ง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 แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
เจ๊ไปกินข้าวก่อนนะคะ
ให้เวลา ยี่สิบ นาที
อ้าวแต่เวลาพักพวกหนูหนึ่งชั่วโมงนะคะเจ๊
วันนี้ลูกค้าเยอะ
ค่ะ
ฮายเด็ก
ๆสวัสดีค่ะ
ๆ ทำอะไรกันน่ะ
เออกำลังไล่เติมของอยู่ค่ะ
โอเค วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยเนาะ เด็กๆ ตายแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งไปกินข้าวกันได้แล้วค่ะ
ยังไม่เที่ยงเลยนะคะเจ๊
ไปเลยไปเลยไปกินเลย เดี๋ยวเจ๊เฝ้าร้านเอง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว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 อะ ไปซื้อน้ำหวานนะ คนละร้อย
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หล่อจัง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ มีแฟนหรือยังเอ่ยขอเบอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
นิวไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ
ท็อป
เชิญครับที่รัก
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะหนูนิว เป็นแฟนท็อปเหรอ
นิวนี่แม่ผมเองนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทานข้าวกับเรา
เออสสวัสดีค่ะคุณแม่ ท็อปเย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม โอเคจ้ะเดี๋ยวนิวรอนะ
นิวผมมาแล้วครับ
ท็อป เออคุณแม่ สวัสดีค่ะ
นิววันนี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะ
ค่ะ
ไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละ เธอไปนั่งหลัง ฉันจะนั่งหน้ากับลูกฉัน
ท็อป เราหยุดงานสามวันอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแม่แป๊บนึง แม่จัดกระเป๋าไว้รอเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
ท็อป ตั้งแต่คบกันมาน่ะเรายังไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะ ไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วย
ก็ผมมีแม่แค่คนเดียว ไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วย
แต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไง
คุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมเหรอ
แล้วคุณเคยถามแม่คุณไหมว่าแม่คุณน่ะรักฉันไหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหนูนิว
ผมมีแม่แค่คนเดียวถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
ได้เชิญเธออยู่กับแม่เธอไปเลยไม่อยู่แล้วเบื่อ
ไม่เป็นไรนะครับแม่
คิดเงินค่ะ
อ้าวคุณน้องไปไหนมาเหรอหายไปตั้งนาน
ช่วงนี้งานเยอะค่ะคุณพี่พอดีวันนี้มาธุระก็เลยแวะมาซื้อจะไปงานค่ะ
ว่าอยู่ไม่ค่อยเห็นซื้อแค่นี้เองเหรอนานๆมาทีซื้อหลายๆอันหน่อย
วันนี้รีบค่ะคุณพี่เอาอย่างเดียวเป็นไงสบายดีไหมคะพี่กิจการเป็นไงบ้างคะ
ขายดีมากค่ะคุณน้องช่วงนี้ขายดีทั้งปลีกทั้งส่งเลยนับเงินไม่ได้หยุดมือเลยเนี่ยวุ่นวายทั้งวันเลยขายดีมาก
น้องก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ช่วงนี้งานเยอะอีเวนต์เยอะมากค่ะคุณพี่
จ้าพี่ก็เหมือนกันขายดีจนไม่มีเวลากินข้าวเลย
น้องก็ว่าอยู่คุณพี่ดูเพรียวลงนะ
คิดเงินค่ะ
จะคุยกันอีกนานไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเงินให้นะคะ
อ่ะคุณพี่น้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ เดี๋ยวไปเลือกดูของอย่างอื่นก่อน ฝากไว้ก่อนนะคะ
คิดตังค่ะ
เก้าร้อยสิบแปดบาทค่ะ
ตังค่ะ
ตังทอนสามร้อยแปดสิบสองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูของก่อน
ได้ค่ะ
ว่าจะดูลิปแต่ไม่มีสีที่อยากได้เลยค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไม่มีของที่อยากได้เลยไปละ เธอเมื่อกี้ฉันซื้อของไปยังไม่ได้เงินทอนเลย
เอาเอาให้แล้วนะคะลูกค้า
เอาให้ที่ไหนเนี่ยฉันจะออกไปซื้อกล้วยทอดยังไม่เห็นมีตังค์ฉันเลยทั้งตัวฉันมีแบงค์ห้าร้อยอยู่แบงค์เดียวเนี่ย
แต่เงินที่วางอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วนะคะลูกค้า ลูกค้าไม่ได้หยิบออกไปหรอ
ถ้าฉันหยิบออกไปฉันก็ต้องมีเงินสิมาค้นตัวฉันได้เลยทั้งตัวฉันไม่มีเงินสักบาท
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงคะลูกค้า
ก็ไม่รู้ล่ะเธอก็ไปเปิดกล้องดูเองแต่ตอนนี้เอาตังค์มาให้ฉันก่อนฉันรีบ
เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงหนูจะโทรไปหารบกวนลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ให้หนูด้วยนะคะ
จะโทรหาตอนไหนแล้วตอนนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนซื้อกล้วยทอด
ตังค์มันเยอะค่ะ เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนแป๊บนึง
ทำไมฉันต้องมาเสียเวลารอเธอด้วยเงินก็เงินฉันเดี๋ยวฉันจะไปบอกให้หมดเลยว่าร้านนี้โกงเงินฉัน
ป้านี้ลืมกินยาหรือเปล่า
คิดเงินค่ะ
หกร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
อุ๊ย อันนั้นของขวัญปีใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะซื้อครบหนึ่งพันนะคะถึงจะได้
อดเลย ไม่เป็นไรค่ะ
คิดตังครับแม่ค้าคนสวยครับ
อุ๊ยปากหวานจังเลยค่ะ
พูดความจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะ
อุ๊ยปากหวานจังเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
ลดให้ได้ไหมครับแม่ค้าคนสวยเกิดมาไม่เห็นใครสวยเหมือนคุณเลย
โอ๊ยลดให้เลยค่ะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ
ขอบคุณครับคนหรือนางฟ้าเนี่ยใจดีขนาดนี้
ปากหวานจังเลยตัวเองเนี่ยงั้นเอาของขวัญไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับคนสวยครับ
คิดเงินค่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
พี่คะหนูอยากได้ของขวัญเหมือนพี่ผู้ชายนะคะ ต้องทำยังไงคะ
ซื้อครบหนึ่งพันจ้ะของน้องแค่สามร้อยไม่ได้
อ๋อค่ะ คิดตังค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไรยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้อะไรยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมดสิบสี่อันเป็นสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สักสามพันแล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก